สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนขาดความอบอุ่นนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ช่วงนี้ก็ได้แต่มานั่งเล่นนะครับ ก็เลยได้นำพระคู่กายมานะครับสองตนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็เป็นพ่องั่งพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ พิมพ์หูยาวกับพิมพ์เศียรเอียงนะครับ เลยนำมาเล่นดูนะครับ ไม่มีอะไรทำจริงช่วงนี้นะครับ ไม่มีงานทำมาเป็นปีแล้วนะครับ ช่วงโควิดนี้ฮะ มันช่างเลวร้ายนะฮะ <laughs> ก็มาดูเล่นๆไปนะครับ แต่ละวันก็ไม่มีงานทำนะครับ ก็ได้แต่มาดูของเก่านะครับ ก็ชอบนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ ในด้านแคล้วคลาดนะครับ ที่ถือว่า โดดเด่นกว่าอื่นๆเลยนะครับ กว่าพระอื่นๆเลยนะครับ ใครพกพานี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าโดดเด่นแบบไหนนะครับ ถ้าใครมีจะรู้ทันทีเลยนะครับว่า ดีจริงหรือไม่ดีจริงอะไรนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าดีจริงนะครับ ซึ่ง ยังไงถือว่าดีจริงนะครับ ถ้าเรามีนะครับ ถ้า อธิษฐานขอพรจากท่านนะครับ เขาก็จะได้ให้พรเรามา เหมือนกันนะครับ เหมือนให้ที่เราขอนะครับ ก็ได้ตามสมปรารถนานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ผมก็ได้พกพาเยอะนะครับ ก็ถือว่าสะสมเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า วันสองวันเมื่อกี้ก็ได้เช่ามาอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวอีกสักน่าจะมาถึงประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวก็ได้มาอัดคลิปต่อนะครับ ตอนแรกผมว่าพิมพ์เศียรเอียงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ดูเผินๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าพิมพ์นี้นะพิมพ์เศียรโล้น นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นพิมพ์เศียรเอียงนะพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ที่ผมจับอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะดูแวบๆก็ ดูว่าแท้นะครับก็ซื้อเข้านะครับ เดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมลองชมนะครับ อีกประมาณวันสองวันนะครับ น่าจะมาถึงอยู่นะครับ เนื้อสวยไหมฮะสวยจริงครับ นะครับตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับอีกสักพักก็น่าจะเหมือนตรงนี้นะครับ ซึ่งความสวยนี่ก็ สุดยอดแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบพระคุณมากครับ